สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะก็มาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อ เบื้องบนดลใจคุณให้มาเจอคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเบื้องบนท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณถึงได้ดลใจให้คุณเข้ามาชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอให้การเปิดไพ่ในครั้งนี้นะคะ เปิดได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และเกิดประโยชน์กับคนที่เป็นคนที่มีพลังงานเป็นเจ้าของคลิปนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการนำไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นสามดาบนะคะ ตอนนี้นะคะพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ก็คือคุณ เอ่ออยู่ในช่วงที่ว่าคุณมีความลังเลสงสัยนะคะ มีความคิดมาก มีความวิตกกังวล มีความที่อยากจะเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ ที่อยู่ในใจคุณนะคะให้มันชัดเจนนะคะ คือเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ คุณอาจจะคิดมากเรื่องเงินก็ได้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินที่คุณอยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะทำปัญหาเรื่องเงินให้จบนะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีไพ่ไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ คือตอนนี้คุณนอกจากคุณจะอยู่ในช่วงที่คุณรู้สึกว่าวิตกกังวล รู้สึกคิดมาก รู้สึกมีความลังเลสงสัยนะคะ ก็จะมีความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจด้วยนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้จักระหัวใจของคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเบื้องบนนะคะ ดลใจคุณให้มาชมคลิปนี้ เบื้องบนท่านมีอะไรที่อยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันแบบสิบใบนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ เปิดได้ The Sun นะคะ คือไพ่ The Sun นะครับ ในทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะคะ เป็นไพ่ Major Arcana ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณก็เปิดได้พลังงานตัวตน The Sun นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรียกได้ว่านะคะ มันมีแต่แสงสว่างนะคะ มีแต่ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ Judgment ไพ่ดีจังเลยอ่ะ โอ้โห กา เสียงการบกวนหน่อยนะคะ ไม่รู้เขาร้องอะไรของเขาตั้งนานแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ก็เป็น King of Wands นะคะ อืม โอเคนะคะ ว่าตัว ตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้คุณได้ไพ่ The Sun นะคะ คือดีมากๆค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มัน มันเรียกว่ามันมีแสงสว่างนะคะ มันมีความสำเร็จ มันมีความเจริญเลิก ความเจริญรุ่งเรืองนะ สิ่งดีๆนะคะ อ่า รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ตอนนี้แล้วประกบคู่กับ Judgment นะคะ คือมันเหมือนกับว่าเป็นวัน วันพิพากษานะคะ มันเป็นวันพิพากษาถึง อ่า กฎแห่งกรรมนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ คือตอนนี้ปรากฏออกมาแบบนี้หมายความว่าความดีทั้งหลายที่คุณได้เคยกระทำมานะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องประกาศ ประกาศออกมาได้แล้วนะคะ สำหรับชีวิตของคุณนะคะ อ่า คุณก็เตรียมตัวรอรับสิ่งดีๆได้เลยนะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า คุณกำลังจะได้รับของขวัญนะคะ ของขวัญและของขวัญที่ว่านี้นะคะ อาจจะเป็นเงินก็ได้นะคะ เป็น เป็นเงิน เป็นความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณ ควรที่จะ รอรับได้เลยนะคะ ความโชคดีนะคะ The Sun ความโชคดีที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้รับของขวัญ นะ ซึ่งจะเป็นความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ในอดีตนะคะ ในอดีตมัน มันได้เกิด เรื่องราวขึ้นแบบ กระทันหันพันด่วนนะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะทำให้คุณ รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกสูญเสีย คุณได้พบกับความสูญเสีย อาจจะเป็นการสูญเสีย ทางด้านการเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นความสูญเสียทางด้านความสัมพันธ์ สังคมเพื่อนฝูง ที่คุณเคยมีนะคะ หรือเป็นความสูญเสียทางด้านครอบครัว ตรงนี้นะคะ จึงทำให้คุณ รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกจิตตกเครียด ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังนะคะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ จะมีสามถ้วย ที่มันพังนะคะ ซึ่งตรงนั้นน่ะมันทำให้สภาวะจิตของคุณนะคะ ตกอยู่ในสภาวะของ เรียกว่าบางคนอาจจะแทบเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็ได้นะคะ ความสูญเสียที่คุณได้รับในอดีตนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นโดยกระทันหันพันด่วนนะคะ แต่ ในไพ่นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลใจให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ท่านก็อยากจะบอกคุณว่า ให้คุณนะคะ คือในสภาวะ ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ความเศร้า ความหดหู่หัวใจ กับ ถ้วยสาม สามใบนี้นะคะ ที่ล้มอยู่ตรงหน้าคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกว่าให้คุณ หันหลังกลับมามองถ้วยอีกสองใบที่อยู่ข้างหลังคุณนะคะ ให้กลับมามองสิ่งดีๆที่คุณยังเหลืออยู่ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้กับผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำ อยู่กับความเศร้า อยู่กับ อคอตกอยู่ตรงนี้นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณ กลับมา ยืนหยัดนะคะ ให้คุณเงยหน้าขึ้น และให้คุณหันกลับมามองสิ่งดีๆที่คุณยังมีอยู่ หันกลับมามองดูถ้วยสองใบที่ยังอยู่นะคะ คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในชีวิตคุณในปัจจุบันนี้ ให้คุณจงขอบคุณมันนะคะ ให้คุณจงเห็นคุณค่า ในสิ่งดีๆที่คุณ เหลืออยู่นะคะ ให้คุณกลับมาเงยหน้าขึ้นนะคะ เพราะคนคนนี้นะคะ ในความเป็นจริงแล้วคุณไม่ใช่คนคนนี้ คุณเป็นคนที่ นี่นะคะอนาคตข้างหน้าหรือปัจจุบันนี้อาจจะเป็นบางคนก็ จะ ประสบความสำเร็จแล้วแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคะคนที่ยืนคอตกคนนี้คนที่เศร้าเสียใจคนนี้ คือไม่ใช่คุณนะคะ คุณน่าจะณปัจจุบัน คุณคือแสงสว่าง คุณคือความเจริญรุ่งเรือง คุณคือความสว่างไสวนี่แหละค่ะคือชีวิตของคุณ ที่แท้จริง คือเดอะซันนะคะ คือความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนี้คือชีวิตคุณแต่นี่ไม่ใช่ ความสูญเสียทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ ไพ่ใบสุดท้าย The Hangman เนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณได้รับนะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมก็ได้นะคะคืออาจจะเป็นช่วงที่ มันถึงวาระค่ะวาระที่คุณจะได้รับวิบากกรรมในอดีตชาติหรือในชาตินี้ที่คุณเคยกระทำเอาไว้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ เหมือนกับว่าวิบากกรรมทำงานนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้น เพื่อให้คุณได้เรียนรู้นะคะเพื่อให้คุณได้ตกผลึก เพื่อให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ The Hangman ดูนะคะว่าจะมีคนที่ห้อยหัวคนนี้เขาจะมีแสงสว่าง อยู่บนหัวเขาเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เขาเจอมาทั้งหมดนะคะ ความทุกข์ ความสูญเสีย ความเศร้าเสียใจ เรียกว่า คือชีวิตมันพังอะค่ะชีวิตมันพังหมดทุกอย่างการ การงานการเงิน ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันพังลงหมดนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อให้คุณได้ตื่นรู้ เพื่อให้คุณได้ตกผลึก เพื่อให้คุณได้เป็นคนใหม่ ให้คุณได้เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เนี่ยค่ะคือคุณในปัจจุบันนี้ที่คุณผ่านจุดนี้มาแล้ว และนี่คือตัวคุณและสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะคะเพื่อให้คุณได้ เรียนรู้ให้คุณได้ตกผลึก เพราะอาจจะ ไพ่ ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นไพ่ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้าตรงนี้ก็คือเหมือนกับ เป็นภารกิจนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีภารกิจ ที่จะส่งต่อนะคะส่งต่อประสบการณ์ ส่งต่อสิ่งที่คุณเจอมา เพื่อที่จะ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นเอ่อ เป็นผู้นำนะคะ ให้คนคือเป็นผู้นำเป็นผู้แนะนำเป็นผู้บอกต่อ ประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้เจอมานะคะ แล้ว เพื่อที่จะเอาไปแนะนำผู้คนที่เขาพบกับความยากลำบาก พบกับความทุกข์ใจ พบกับความเศร้าเสียใจ แบบที่คุณเคยเจอมา เนี่ยค่ะ คือมันเหมือนเป็น ภารกิจของคุณนะคะ ที่คุณจะส่งต่อตรงนี้ ส่งต่อประสบการณ์ ส่งต่อสิ่งที่คุณเจอมา เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนที่เขา เอ่อ มีความทุกข์ เพื่อคุณที่จะได้เป็นแสงสว่าง ให้กับผู้คนต่อไป ซึ่งทุกวันนี้นะคะ คุณก็เป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ อนาคตอันใกล้นะคะ คือบางคน เนี่ยค่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะ ก็ ไพ่หกเหรียญนะคะ นี่คือคุณจะเป็นผู้ให้ คุณจะเป็นผู้ให้นะคะ คุณจะเป็นผู้ให้แสงสว่าง ให้แสงสว่างกับผู้คน จะมีคนอีกหลายๆคนนะคะ ที่เขาได้ประสบพบเจอกับปัญหาในชีวิต ได้พบกับความทุกข์ยาก พบกับความลำบาก พบกับวิบากกรรมต่างๆนะคะ และคุณก็จะเป็นผู้ให้ เป็นผู้มอบ วิชา มอบความรู้ มอบประสบการณ์ต่างๆนะคะ ที่คุณได้รับมานะคะ ให้กับผู้คนต่อไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คีย์สำคัญนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน เอ่อ ดลบันดาลให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็คือ ถ้าวันนี้นะคะ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเจอมาทำไมมัน หนักหนาเหลือเกิน สิ่งที่คุณเจอมาทำไมมันถึงแบบ เนี่ยค่ะ ความเศร้าความสูญเสีย แล้วมันเกิดขึ้นกระทันหันพลันด่วนนะคะ มันหนักหนาเหลือเกินสำหรับคุณนะคะ อ่า แต่สิ่งนี้นะคะ ก็คือมันไม่ได้ มันไม่ได้บังเอิญนะคะ มันไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์เพื่อให้เราได้ตื่นรู้ นะคะ แล้วก็ให้เราส่งต่อนะคะ ส่งต่อประสบการณ์ ส่งต่อวิชาความรู้ต่างๆของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้คน ที่เขาได้เจอความทุกข์ยาก ให้เขาได้สามารถมีกำลังใจ ที่เขาได้สามารถจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ อ่า นี่แหละค่ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ สั้นๆวันนี้นะคะ ก็ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าตรงนะคะ ก็ สามารถที่จะน้อมรับคำทำนายไปได้นะคะ แต่ใครรู้สึกว่าฟังแล้วไม่ตรงนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามีการ ล่วงเกินประการใดนะคะ หรือว่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ